อุ๊ย
ท่านผู้ชม ตอนนี้
ยับออก
มันก็กรอบแห้งแล้วนะ
ตายับออกติแหละ
หลังจากนั้นเราก็ เอาใบขี้หูดใส่ท่านผู้ชม ให้มันมีกลิ่นหอมไง จื่อไว้นะท่านผู้ชมวิธีการทำ เมนูขี้เหล้าไงทอดจิ้งหรีดโรยรสดี ถ้าใครได้กินนี้ถือว่าเป็นบุญปากนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันราคาแพง ส่วนหลายคนก็จะไม่นิยมกิน ถ้าใครเคยกินก็คอมเมนต์บอกนะท่านผู้ชมว่ารสชาติมันเป็นจังได อันนี้ปกติผมก็ซื้อกินนะก็ไม่เคยทำกินจากเถื่อ ไม่เคยทำกินเองไง เราจะ ใส่ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าทอดให้ใบนี้มันกรอบก่อน ให้มันมีกลิ่นไง แซ่บบ่
พ่อแล้วนะ
มันสุก ให้ใบตัวนี้มันเหลืองๆแซ่บๆก่อน ดูไว้ ผมว่ามันน่าจะโอเคนะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็ ทำการปิดไฟ หลังจากนั้นก็ เบิ่ง ว่ามันเป็นตาแซ่บส่ำใด
แต้ม
ดูท่านผู้ชมถ้าขายนี่ก็ได้หลายตังค์เติมนะ เพราะว่ากิโลหนึ่งก็500กว่าบาทนะท่านผู้ชมกิโลหนึ่ง ดู
ต้องซอยนะ
นี่มันซอยไม่ใช่ท่านผู้ชม เด็กน้อยที่มาซอยจังได เป็นเด็กน้อย
ว้าย
นั่น
เล็กหน่อยจะซอยแล้ว
เด็กน้อยซอยจังได้ รถเขาขี่วุ่นวันอยู่เขาจะคิดว่า
พ่อแหละ
เสียดายของ
หนาวเลย
เห็นไหมท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บ
ไอ้นางบันได
หนังยังหลังจากนั้น ผงปรุงรสที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนู มือกล้อง เห็นไหม ขั้นตอนสุดท้ายท่านผู้ชมเราต้องทำการโรยรสดีนะ จือไว้นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากเอาไปกินเอาไปทำเอง อันนี้มันแบบสามารถปรุงได้ทุกอย่างไง ก็ใส่พอประมาณนะท่านผู้ชมก็หลายเติบ ประมาณสำนี้ให้มันนัวไง หลังจากนั้นเราก็มาแบบนี้นะท่านผู้ชม แบบนี้ให้มันมีรสชาติแบบ
มันจังอร่อย
ก็ประมาณนี้ เห็นไหมท่านผู้ชม ดูใบไม้มันเดี๋ยวผมจะซีมใบมันก่อนนะ เนี่ย
แบบ
เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ จิ้งหรีด กินแก้มเบียร์มื้อแรง เห็นไหม
โอ้
น้องกินไหม จะแพ้ แซ่บเลย ถ้าไม่ตายอีกแซ่บแห้งนะครับผม ดู ภาพ10ภาพ เบิ้ง จิริต แซ่บแห้งเลย แซ่บป่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ตากันยังแซ่บนะ เราสามารถกินได้เบิดปีกมันนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมทอดให้มันกรอบแล้วไง ดู ภาพ3ภาพ4 ขักเว้ย แซ่บเลย กินเลยนะ
กินไปเลยผักมัน
กินไหม
ฮะ
แพ้ ตาเห็นสิแพ้ ยองเลยตานั่น มันกองกันหนังจืดเลย แซ่บนะท่านผู้ชมดู
แซ่บแล้วแม่กินไหม
สามารถเอาไปทำกินเองได้นะท่านผู้ชม
มาลองก็ได้ ลองตัวหนึ่ง
แซ่บป่ะ แซ่บ
มันก็แซ่บ
จะแซ่บ
กินให้เบิดเนาะ
เอาไว้แกมเหล้านะท่านผู้ชมเมนูนี้เหมาะสำหรับการเอาไปแกมเบียร์ไง
บ้าแบบนี้ละ
เบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บ จัดการในตามุมเลย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้กินไม่ได้นะท่านผู้ชมแพ้ พวกตั๊กแตน3ตัว
ตั๊กแตน
เมนูฝรั่งมักกิน โคตรแซ่บเลยว่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม ก็จะจบวิดีโอนี้เจอกันคลิปหน้า มาเบิ่งว่าผมจะทำคลิปอีหยังกับนิต้าอีกถ้าใครอยากเห็นผมทำคลิปแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า